สวัสดีครับวันนี้ มาพบกับ FC สุดป่วนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ FC สุด
อันนี้จะเป็น
ห่วงครับ
part นี้เสร็จก็คือพักใช่ไหมครับพักแป๊บเดียวใช่ไหม
นะครับ
พักแป๊บเดียว
พักไปเล่นเกมอื่นก่อน
ใช่ครับ เอา Roblox บ้างมาครับพอแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำตอนอะไรครับ ตอนคุณแสงกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว
ตอน ใช่ครับ
ติดเชื้อไวรัสครับเราไปดูกันเลย
สวัสดีครับผม ทุบโต๊ะข่าวครับเดี๋ยว ผมจะมาเล่าประวัติของไวรัส โคโรนาครับ ใครติดเชื้อแล้วก็จะกลายเป็นซอมบี้ครับ ทุกคนก็ให้ระวังตัวให้ดีๆด้วยครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
ผู้ชมเห็นไหม ต้องเรียกคุณแสงละ คุณแสงเดี๋ยวคุณแสงจะติด แสง ไม่ได้ยินข่าวแล้วเนี่ย คุณแสง แสงทำอะไรอยู่เนี่ย จะเล่นไฟคุณแสง ได้ยินข่าวไหมเนี่ย
อะไรนะ
เชื้อไวรัสซอมบี้โควิด
โอ้ยเรื่องงมงายมันไม่มีจริง
แกก็ไปติดหรอก
โอ้ยฉันไม่ติดหรอกฉันดู ตัวเองได้
จริงนะ
เรื่องงมงายปะไปทานกับข้าวกัน ถ้างมงายอ่ะนาย
แต่ว่าฉันเห็นข่าวนะนายต้องเชื่อนะ
โอ้ยฉันไม่เชื่อหรอกมันไม่มีจริง
มันยังเล่นอยู่เนี่ยนายไปดูได้เดี๋ยวช่องทุบโต๊ะข่าวนะ
โอ้ยฉันไม่อยากดูแล้วอ่ะ
ทำไมนายเนี่ย
ช่องอะไรก็ไม่รู้
นายอย่าไปตีมันนะ มันเป็นคนรักษาหมู่บ้านเข้าใจไหม
เรื่องงมงายนาย
ป้าไปกินก็ไปกินแต่นายก็คงจะเชื่อนะ
ฉันไม่เชื่อหรอก
เอาอะไรดีครับ เอา อะไรบ้างเนี่ย
ไปด้วย
ดูดิ แตงโม นายอยากกินอะไรนะ
ฉันอยากกินไก่
ไก่เอาไก่หนึ่งชุดครับ
ฉันไปขโมยมาก่อนนะ
เฮ้ยคุณแสง จ่ายเงินด้วยเนี่ย
ไม่มีครับเงิน
เอาม้วนจ่ายพรุ่งนี้นะครับ
ไม่จ่าย
เอาคุณแสง เอาเดี๋ยวลูกตำรวจไปจับนะครับ
เออ จ่ายก็ได้จ่ายก็ได้
เอ้ยจ่ายเขาไป จ่ายเขา
เออ
เขาเรียกตำรวจมาจับเดี๋ยวก็เรื่องใหญ่หรอก
เอาไปครับเอาไปครับ
เหมือน ตอนนั้นเนี่ย คุกนะนายเห็นไหมนายเข้าไปไหมล่ะ เฮ้ย
โดนเลย
นายอย่าไปตีเขา นายกิน
กิน ก็กิน
โอ้โห นายทีเดียวหมดเลยนะ
โอ้ย นาย
นายกินอะไรต่อ
เออ กินแอปเปิ้ลก็ได้
จ่ายเงินเขาด้วยนะอ๋อแอปเปิลประมาณ20 บาทครับ
โอ้ยแพงจังขายยังไงเนี่ยฮะ
เฮ้ยนายอย่าไปว่าเขาก็20 บาททุกวันไม่ใช่เหรอ
20 บาทแพงจะตาย โอ้ย โกเลมถอยไปดิ เกะกะทาง
ทำเขาทำไมฮะ
เอาก็มันเกะกะเนี่ยโอ้ย แล้วนี่ก็เหมือนกัน มาขายของอะไรตรงนี้ฮะ ฮะ
นายอย่าไปตีเขา นาย โอ้โหนายเพลงเพราะมาก
โอ้ยเพลงไม่เห็นเพราะเลย ฉันขอกลับบ้านนะ
เออช่างนายด้วย
ไม่เอาดีกว่า
เออคุณแสงพูดอะไรก็ไม่ยอมเชื่อฟังเนี่ย
เรื่องง่ายเลย อันนี้ก็เหมือนกันเกะกะ ร้าน
นี่ก็2 วันแล้วนะ
นายไปกินกับข้าวกันไหมอีกมื้อ
โหนายกินมาแล้ว
นายเลี้ยงนะ
เอ้านายก็มีตังค์อยู่นี่ทำไมนายไม่กิน
เอาก็ฉันเคยเลี้ยงนายแล้วเนี่ย กูลืม
นายเอานาย
จะมาเกะกะทางได้ไหมฮะ
2 วันผ่านไปนายยังไม่เชื่อฉันอีกเหรอนายไปดูข่าวไหมนะ
ไม่ฉันไม่ได้ดูฉันขี้เกียจ
โอ้ย
นาย
ก่อนนะฉันกลับบ้านก่อนนะนาย
โอ้ยนายอย่าเพิ่งกลับ
นายก็กินเองดิ
งั้นฉันขอปลาทูทอด
เออหยิบ
ใช่ได้แล้ว เอากินไม่ได้
ก็นายยังไม่หิวฉันบอกเลย
ฉันขอเก็บไว้กินก็แล้วกัน
อ๋อฉันต้องไปจ่ายเงินอีก ทั้งหมดกี่บาทครับ ทั้งหมดกี่บาทครับอ๋อทั้งหมด30 บาทครับโอ้แพงจังวะ เอาจ่ายไปก็ได้
ไอ้นี่ขายแพงจัง ฮะ ขายแพงจังเอา
เอานายไม่ฆ่าเขาทำไม
เราจะได้มากินกันอย่างอร่อยอร่อย
นายฉัน
ไม่ต้องไปสนใจลุงเขาหรอก
วันนะ เอา ไหนมีอะไรกินบ้างนะเล่นน้ำไปเถอะ เฮ้ยแต่เป็นไงบ้างนะ เฮ้ย
โอ้ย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 ช่วยด้วย
อะไรอะไรคุณแสง
โอ้ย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 
อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ผมนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ท่านผู้ชม
โอ้ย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  โอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
คืออะไรวะ เมื่อกี้อะ อ๋อคุณแสงหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตรงนะ เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคุณแสงเฮ้ย เฮ้ย คุณแสงเดี๋ยวนะ แสงกลายเป็นติดเชื้อไวรัสซอมบี้แล้ว บอกแล้ว บอกแล้วคุณแสง ไม่ได้ฉันต้องฆ่าตาย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยวิ่งหนีก่อนดีกว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ
ถ้าเราเจ็บคนตาย
ไปก่อนนะ วิดีโอ บอกแล้วว่าจะไป ติดเลยเห็นไหม ยังมาเล่นวนกันอีก เป็นไงวะ เฮ้ย โอ้ เขาทำไมเรามาเกิดห้องเช่า หาว่าที่มี แสง ตายไปเถอะ ก็ติดเหมือนกันเนาะ พอแล้วท่านผู้ชม ก็วันนี้เราก็ติดเชื้อไวรัส
เดี๋ยวขอไปโชว์ก่อน อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงใกล้ๆแถว แถวบ้านเราแหละ ก็จบแล้วครับกับ FC สุดป่วนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวไปด้วย
อยู่ตรงนี้ ก็จบแล้วนะขอไปตามคุณแสงก่อน
มาแล้วมาแล้ว
ก็จบแล้วครับกับ FC สุดป่วนใช่ไหมครับ
เฮ้ยเรา
จบไปแล้วนะครับกับ FC สุดป่วน
ไอ้ซอมบี้
เฮ้ย อย่า ก็ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย โอ้โห โอ้โหโอ้ย
ก็ตีดิ